สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น iPad Gen สิบ นะคะ เปลี่ยนหน้าจอนะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นะคะ อันนี้เป็นจอด้านล่างนะคะ แล้วก็จอด้านข้างนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จอด้านบนนะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ โอเค อันนี้ทัชสกรีนนะคะ จุดไหนที่มันทัชสกรีนไม่ได้มันก็จะหลุดนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีจอนะคะ นะคะ สีจอ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ แสงสว่างสูงที่สุด ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ
โอ้ย รองเท้าสีม่วงหน้าออฟฟิศปะ รองเท้าสีม่วง
นี่นะคะ อันนี้หน้าจอปรับทูโทนได้นะคะ
ไม่ใช่
อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ นี่นะคะ สัมผัสนะคะ สัมผัสได้นะคะหน้าจอ นี่นะคะ อันนี้สัมผัสได้ทุกตัวเลยนะคะ นี่นะคะ สักครู่นะคะ แล้วก็ปากกานะคะ ลองใช้ปากกาวาด นี่นะคะ ปากกาใช้งานได้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ อันนี้ปากกาใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ ปากกาใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ โอเค นี่นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ